ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกในรายการข่าวรอบรั้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างติดตามรับชมได้เลยครับ ข่าวแรกในวันนี้นะครับเหมาะกับอากาศที่หนาวเย็นนะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามโครงการส่งเสริมสุขภาพยิ้มง่ายทักทายเป็นครับ วันนี้นางสาวธนัชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพ ยิ้มง่ายทักทายเป็นกิจกรรมสุขภาพดีชีวีมีสุข โดยมีนายวรวุฒิโสภาพงศ์หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไปสองเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ เพื่อให้ผู้บริหารครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียน มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอนามัยที่ดี การรับการประเมินภาวะโภชนาการอย่างครอบคลุม และการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้แก่นักเรียน
เรียนนางสาวธนชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ครูบุคลากร ผู้ปกครองนักเรียน วิทยากรและผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน กระผมนายวรวุฒิโสภาพงศ์หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไปสอง ในนามตัวแทนคณะผู้จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพ ยิ้มง่ายทักทายเป็น กิจกรรมสุขภาพดีชีวีมีสุข ด้วยศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา มีบทบาทหน้าที่ในการจัดการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ในศูนย์การศึกษาพิเศษ รวมถึงการดูแลสุขภาพของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีผลต่อการพัฒนาศักยภาพ และฟื้นฟูสมรรถภาพของเด็ก ในการจัดกิจกรรมประกอบด้วยการอบรมให้ความรู้ การดูแลสุขภาพนักเรียน โดยนักสหวิชาชีพ ในรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ กิจกรรมตรวจสอบคัดกรองภาวะสุขภาพนักเรียน กิจกรรมตรวจสอบสุขภาพช่องปาก เคลือบฟลูออไรด์ให้แก่นักเรียน โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลระกาย
มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพยิ้มง่ายทักทายเป็น กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพดีชีวีมีสุข ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของคณะกรรมการดำเนินงานทำให้ทราบว่าศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาของเรา ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ การสร้างโอกาส สร้างความเสมอภาคให้เกิดแก่ประชากรทุกกลุ่ม โดยคำนึงถึงการส่งเสริมสนับสนุน ด้านการจัดการศึกษา และที่สำคัญที่เราลืมไม่ได้ก็คือด้านสุขภาพนะคะ ให้เกิดการพัฒนาอย่างมีคุณภาพด้วยกระบวนการที่หลากหลาย เพื่อให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีความสามารถและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ในโอกาสนี้ได้อันเป็นเวลาสมควรแล้วขอเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพดียิ้มง่ายทักทายเป็น กิจกรรมสุขภาพดีชีวีมีสุข ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ขอให้การดำเนินงานดังกล่าวประสบความสำเร็จและลุล่วงดังวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการขอบคุณค่ะ
โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็น สี่ กิจกรรม กิจกรรมแรก ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง กิจกรรมที่ สอง วัดสัญญาณชีพ คือการวัดอุณหภูมิในร่างกาย วัดความดันโลหิต วัดชีพจร และวัดความเข้มข้นของออกซิเจนในร่างกาย กิจกรรมที่ สาม ตรวจร่างกายนักเรียนก็คือการตรวจสุขภาพเบื้องต้น และกิจกรรมที่ สี่ คือการตรวจสุขภาพช่องปากและฟัน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลระกาย ในการตรวจช่องปาก ตรวจฟันและเคลือบฟลูออไรด์ให้แก่นักเรียนโดยได้รับคำชื่นชมจากเจ้าหน้าที่ว่าครูและผู้ปกครองที่นี่ดูแลนักเรียนด้วยความเอาใจใส่เป็นอย่างดี ส่งผลให้นักเรียนส่วนใหญ่สุขภาพช่องปากและฟันดีมาก มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับคำแนะนำเรื่องการดูแลช่องปากและฟันเพิ่มเติม
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาตรวจสุขภาพช่องฟันให้กับเด็กๆพิเศษที่ศูนย์เคสิบเอ็ดครับ
กายภาพบำบัดเบื้องต้นนะคะ ครูชนาทิพย์โต๊ะทิพย์หรือครูหวานคนสวยของเรานะคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็น้องๆฟันดีเกือบทุกคนเลยค่ะ
แล้วก็มี
มีความยากกว่าปกติไหมครับกับเด็กพิเศษ
คุณครูแพทย์แผนไทยนะคะเรื่อง
ยากไม่นะคะเพราะว่าเราตรวจฟันก็คือให้เด็กร้องไปเลยค่ะ
นวดพัฒนาการเด็กนะคะโดยคุณครูวรางแดง
<laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กไม่ร้องไม่อ้าปากเราก็จะเคลือบไม่ได้อะค่ะ
หรือครูบิวนะคะ
ค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงผู้ปกครองที่มีเด็กพิเศษหรือว่าเด็กทั่วๆไปไหมครับ
ล้างมือนะคะเรื่อง สมุนไพรในการดูแลสุขภาพนะคะโดย
ถ้าเกิดว่าในเรื่องทันทันตกรรมก็คืออยากให้ช่วยดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าเด็กพิเศษจะทำฟันยากมาก
คุณครูอัครเดชรัตนาจารย์หรือคุณครูหนุ่ม คุณครูหนุ่มคนหล่อของเรานะคะ
ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาคือ
ค่ะ นักจิตวิทยานะคะเรื่องการปรับพฤติกรรมนะ
มันจะรักษาลำบากอะค่ะ ค่ะแต่ว่าของศูนย์นี้คือเด็กฟันดีเยอะมากขอชมเลยค่ะทั้งครูทั้งผู้ปกครองเลย
โดยคุณครูรัตนาพรดวงคำน้อย หรือครู
ค่ะ
ขอบคุณ
ชิ
ขอบคุณ
มาก
มะของ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เราสู่
จากนั้นเป็นการบรรยายให้ความรู้โดยนักสหวิชาชีพเรื่องขอบเขตงานอนามัยและการตรวจสุขภาพเบื้องต้น เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ควรรู้ First Aid เช่น ไฟไหม้ เด็กชัก จมน้ำเป็นต้น เรื่องการกายภาพบำบัด เรื่องการปรับพฤติกรรม เรื่องสมุนไพรในการดูแลสุขภาพ และเรื่องการนวดพัฒนาการเด็ก การถามตอบปัญหาเรื่องสุขภาพ และการแจกของขวัญของรางวัล โดยในวันนี้ผู้ปกครองและนักเรียนให้ความร่วมมือในการร่วมโครงการและได้รับความรู้ความเข้าใจ เรื่องการดูแลสุขภาพเพื่อนำไปดูแลนักเรียนที่บ้านได้อย่างดี ก่อนการบันทึกภาพร่วมกันณหอประชุมนครราชสีมาครับ
วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะที่สาธารณสุขมาตรวจฟันให้เด็กๆ แล้วก็ให้ความรู้ทางช่องปากกับเด็กๆ ขอบคุณนะคะที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับเด็กๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ ให้น้องเปา แล้วก็ได้ตรวจสุขภาพฟัน เพราะว่าช่วงนี้น้องเปาฟันผุแล้วก็ต้องแปรงฟันทุกวันเคลือบฟลูออไรด์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นความสำคัญของเด็กๆ ให้เด็กๆมาเคลือบฟันทุกปีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ว่าวันนี้มีโครงการดีๆ ที่ว่าเคลือบฟลูออไรด์ให้กับเด็กๆ แล้วก็ขอบคุณทางคุณหมอด้วยค่ะ ที่ว่าวันนี้มาตรวจสุขภาพช่องปากให้กับเด็กๆ แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่คุณครูและผู้ปกครองนะครับได้รับความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับต่อเนื่องกันข่าวที่สองนะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการขับเคลื่อนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนาผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญศูนย์เขตสิบเอ็ดและนายปรินทิวัฒน์แช่มสูงเนินผู้ช่วยผู้อำนวยการเข้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปรึกษาหารือข้อราชการในการขับเคลื่อนการจัดตั้งโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จังหวัดนครราชสีมากับนายวิจิตรกิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาณศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ผู้อำนวยการพร้อมด้วยนางสาวธนชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการและนางมุกดาจ้อจันทึกหัวหน้าวิชาการภายนอกเข้าร่วมการประชุมการจัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายภูลศักดิ์ตุลวิภาคเป็นประธานการประชุมโดยการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมแจ้งรายละเอียดและเสนอที่ประชุมพิจารณาเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ดโดยทุกฝ่ายได้รับทราบข้อมูลและมีความคิดเห็นที่ส่งเสริมกันในการทำงานต่อไปการประชุมครั้งนี้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Google Meet ณ ห้องประชุมเสมาครับ ถัดมานำคุณผู้ชมมาติดตามการลงพื้นที่นิเทศหน่วยบริการครับ วันนี้นายเกียรติศักดิ์หงบัวพารองผู้อำนวยการเข้านิเทศติดตามหน่วยบริการบัวใหญ่เพื่อตรวจสอบอาคารห้องน้ำและสนามเด็กเล่นที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเพื่อคุณภาพชีวิตพร้อมให้คำแนะนำเรื่องการทำบันทึกข้อความรายงานการสร้างห้องน้ำและสนามเด็กเล่นพร้อมกับบันทึกข้อความทำโครงการหลังคาคุมกันแดดสนามเด็กเล่นพร้อมให้กำลังใจครูและบุคลากรหน่วยบริการบัวใหญ่ครับ คุณผู้ชมครับเราก็ยังอยู่ในช่วงกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขีนะครับที่หลายๆหน่วยบริการได้จัดขึ้นเพื่อสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับเด็กๆนะครับมาติดตามรับชมกันเลยดีกว่าครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาท่านผู้อำนวยการพร้อมด้วยนายปรินทิวัฒน์แช่มสูงเนินนายสามารถรัตนัญญาหัวหน้าหน่วยบริการเขตสี่พร้อมด้วยครูบุคลากรหน่วยบริการเขตสี่นำนักเรียนหน่วยบริการสูงเนินเข้าร่วมกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขีหน่วยบริการสูงเนินประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานมีการแสดงของนักเรียนกิจกรรมนันทนาการจากบริษัทแคนนอนไฮเทคแห่งประเทศไทยจำกัด พิธีมอบทุนการศึกษา การร่วมออกโรงบุญจากผู้ใหญ่ใจดี โดยมีนายกฤษณธรเลิศสำโรงนายอำเภอสูงเนินเป็นประธานในพิธี และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมณหน่วยบริการสูงเนินครับ จากนั้นผู้อำนวยการและคณะพร้อมด้วยครูบุคลากรหน่วยบริการเขต ห้า นำนักเรียนหน่วยบริการขามทะเลสอเข้าร่วมกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขีหน่วยบริการขามทะเลสอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานมีการแสดงของนักเรียนกิจกรรมนันทนาการ การมอบทุนการศึกษา และการร่วมออกโรงบุญจากผู้ใหญ่ใจดี โดยมีนางสาวอรวรรณมีใหม่ นายอำเภอขามทะเลสอเป็นประธานในพิธี และมีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมณหน่วยบริการขามทะเลสอครับ ถัดมาวันนี้ว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ชัยบุราณรมผู้ช่วยผู้อำนวยการพร้อมด้วยครูบุคลากรหน่วยบริการเขต ห้า นำนักเรียนหน่วยบริการด่านขุนทดเข้าร่วมกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขีหน่วยบริการด่านขุนทดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานมีการแสดงของนักเรียนกิจกรรมนันทนาการมอบทุนการศึกษาและการร่วมออกโรงบุญจากผู้ใหญ่ใจดีโดยมีนายอรุณเมฆฉายนายอำเภอด่านขุนทดเป็นประธานในพิธีและมีนายกกิ่งกาชาดด่านขุนทดและคณะกรรมการนายกเทศมนตรีตำบลด่านขุนทดผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหานหัวหน้าส่วนราชการห้างร้านต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมณหน่วยบริการด่านขุนทดครับ ถัดมานายกิติศักดิ์หงบัวพารองผู้อำนวยการนายอารามปรั่งกลางหัวหน้าหน่วยบริการเขตหกพร้อมด้วยคณะครูบุคลากรหน่วยบริการเขตหกนำนักเรียนหน่วยบริการคงหน่วยบริการคงตาจันหน่วยบริการแก้งสนามนางเข้าร่วมกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขีหน่วยบริการบ้านเหลื่อมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานมีการแสดงของนักเรียนกิจกรรมนันทนาการพิธีมอบทุนการศึกษาและการร่วมออกโรงบุญจากผู้ใหญ่ใจดีโดยมีนายวีรกุลหวังวีระเป็นประธานในพิธีและมีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆร้านค้าห้างทองเยาวราชเข้าร่วมกิจกรรมณหน่วยบริการบ้านเหลื่อมครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขีของแต่ละหน่วยบริการครับ นำคุณผู้ชมมาติดตามผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของเรากันครับ วันนี้ผู้อำนวยการสนับสนุนเจลแอลกอฮอล์น้ำฆ่าเชื้อจำนวนสองแกลลอนเพื่อใช้ในการฉีดพ่นล้างมือนักเรียนครูและผู้ปกครองต้องขอขอบพระคุณมากครับหมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับก่อนจากการขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาษาโคราชวันนี้เสนอคำว่าโสนโสนแปลว่าเหี่ยวหรือเฉาเช่นนาร้อนต้นไม้โสนเมดแปลว่าฤดูร้อนต้นไม้โดนแดดเผาเหี่ยวเฉาหมดเลยเพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้วคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สามสิบหกหน่วยบริการ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับ สามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขบัญชี สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก สอง ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมระดมสมทบทุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยสามารถบริจาคเงิน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ เลขที่บัญชี สาม สี่ หนึ่ง ขีด ศูนย์ ขีด แปด สาม สอง หก เก้า ขีด หก หรือสามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ สอง หนึ่ง สี่ หมู่ สอง ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์
สร้างสรรค์นวัตกรรมก้าวไกลสู่สากล